สวัสดีค่ะพี่จาว
สวัสดีค่ะ ค่ะพี่อิมหลายคลิปที่ผ่านมาเราพูดถึง BOI มาแล้ว
ใช่
วันนี้เราก็จะมาพูดถึง BOI ค่ะทุกคนรู้ไหมคะว่า BOI เนี่ยเขาสนับสนุนแล้วก็ให้สิทธิประโยชน์กับบริษัทหรือกลุ่มธุรกิจต่างๆเนี่ยไม่เท่ากันค่ะ
อืมถ้าไม่เท่ากันนี่ก็แปลว่ามีการแบ่งเกรดใช่ไหม
ใช่ค่ะมีแน่นอนค่ะ BOI นะคะมีการแบ่งเกรดอย่างชัดเจนเลยค่ะเพราะว่ามันขึ้นอยู่กับธุรกิจแล้วก็การลงทุนของแต่ละบริษัทค่ะ
อืม
BOI นะคะแบ่งเกรดออกเป็น 5 เกรดค่ะคือเกรด A1 A2 A3 B1 แล้วก็ B2 ค่ะซึ่งยิ่งเกรดสูงๆอย่าง A1 นะคะพี่อิมได้สิทธิประโยชน์จุกๆเลยค่ะ
อ่า
แล้วก็วันนี้ฟิล์มกับพี่อิมนะคะจะมาเล่าให้ฟังค่ะว่าแต่ละเกรดเนี่ยได้สิทธิประโยชน์แบบไหนแล้วก็ตัวอย่างของกลุ่มธุรกิจที่จะได้เกรดนั้นน่ะมีอะไรบ้าง
โอเคจ้ะ
มาเริ่มที่ A1 กันเลยเนาะ
อืม
A1 นะคะจะได้สิทธิประโยชน์ยกเว้นภาษีนิติบุคคลนะคะสูงสุดถึง8ปีเลยนะคะแล้วก็ได้รับยกเว้นภาษีการนำเข้าเครื่องจักรค่ะแล้วก็ ยังได้ฟรีภาษี วัตถุดิบนะคะถึง5ปีเลยค่ะกลุ่มกิจการที่จะได้ A1 นะคะก็จะเป็นเกี่ยวกับ AI ค่ะหรือว่าชิปอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆค่ะ
ต่อไปก็จะมาต่อกันที่ A2 นะคะA2 เนี่ยก็จะคล้ายๆกับ A1 เลยก็คือมีการยกเว้นภาษีนิติบุคคลเนี่ย8ปี
อืม
แต่ว่าจะไม่มีการนำยกเว้นภาษีแบบการนำเข้าชิ้นส่วนเพราะว่ามันไม่ใช่ธุรกิจ เทคโนโลยีขั้นสูงเหมือนกับของทาง
อืม
A1
ค่ะ แล้วก็ A3 นะคะได้รับการยกเว้นภาษีเนี่ย5ปีค่ะเป็นกลุ่มอุตสาหกรรมเกี่ยวกับ Packaging ค่ะหรือว่า
อืม
พวกไฮเทคต่างๆอืม
ในส่วนของ B ต่อไปนะคะก็จะเป็น B1 และ B2 ค่ะ B1 และ B2 เนี่ยก็จะเป็นกลุ่มธุรกิจการสนับสนุนและการบริการอย่างเช่นพวกโลจิสติกหรือว่า IT Support พวกนี้นะคะในส่วนนี้จะไม่มีการยกเว้นภาษีนิติบุคคลค่ะแต่ว่าจะได้รับสิทธิพิเศษทางด้านวีซ่าแล้วก็การนำเข้าเครื่องจักรแทนค่ะ
อืม
ก็ ถ้าเกิดเราอยากที่จะได้สิทธิพิเศษในทาง BOI เยอะๆเนี่ยเราก็ควรจะศึกษาค่ะว่าธุรกิจของเราอยู่ในประเภทแบบไหน
อืม
เพราะว่ายิ่งเรามีเทคโนโลยีขั้นสูงอยู่ในมือเยอะเนี่ยก็มีโอกาสที่จะได้ BOI ระดับสูงๆด้วย
อือฮึแล้วก็ หลายคลิปที่ผ่านมาค่ะพี่อิมเราเล่าว่า BOI คืออะไร มันมีอะไรบ้างกิจการคืออะไรมาเยอะแล้วแต่ว่า
ใช่
เรายังไม่เคยเล่าให้ทุกคนฟังเลยว่าการขอ BOI เนี่ยควรมันจะเป็นแบบไหน
อ่า
ต้องต้องเริ่มต้นจากอะไร
อ่า
อืมเดี๋ยวไว้คลิปหน้าเราจะมาเล่าให้ทุกคนฟังค่ะว่าการขอ BOI เนี่ยต้องเริ่มต้นจากตรงไหนค่ะ
嗯，那我们下次会讲到申请 BOI 的手续。
ส่วนวันนี้ฟิล์มกับพี่อิมต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ
嗯，สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย。